สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ วันนี้ค่ะแนนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ The Niche นะคะ แถวเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ มีร้านอาหารอยู่เส้นนี้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าร้านนี้มีจุดเด่นแล้วก็ความน่าสนใจที่ใครที่เป็นคอเบียร์ต้องบอกว่าว้าวแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีเบียร์กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิดนะคะ รวมถึงอาหารที่นี่ก็เป็นอาหารแบบฟิวชั่นที่ไม่เหมือนใครด้วยละค่ะ และที่สำคัญนะคะรายการ One Day with ซี อี โอ ซี อี โอ ของเราก็ต้องเป็น ซี อี โอ ที่พิเศษด้วยค่ะ จะพิเศษอย่างไรอยู่ด้านในแล้วละค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวทำอาหารให้แนนทานอยู่ค่ะ ตามแนนเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
ครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตวิธีการทำพาสต้ากุ้งแม่น้ำครีมซอสนะครับส่วนผสมก็มีเส้นพาสต้านะครับเป็นพาสต้าดำนะครับกุ้งแม่น้ำใช้เฉพาะตัวเมียนะครับนำเข้าจากแม่น้ำสารวินนะครับครีมนะครับปรุงรสด้วยพาร์เมซานพริกไทยขาวเกลือนะครับแล้วก็จะมี side dish ก็จะเป็นตัวเป็นตัว side flavor นะฮะเป็นเนื้อ tomato paste นะครับกระเทียมนะครับใบโหระพาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือมันกุ้งนะครับอันนี้จะออกฟิวชั่นแบบไทยๆนิดนึงนะครับไม่ใช่ครีมซอสแบบอิตาเลียนจ๋า
I was staring at her, her.
ตัวนี้เป็นเนื้อมะเขือเทศถามว่าทำไมต้องใส่เนื้อมะเขือเทศนะครับด้วยความที่ว่าเราไม่ใช้ชูรสหรืออาจารย์ปู่นะครับเราใช้แค่เกลือพริกไทยนะครับตัวมะเขือเทศเนี้ยเนื้อมะเขือเทศมันจะมีกรดทำหน้าที่คล้ายๆกับผงชูรสนะครับ
Me off and she speeds me up and she slows me down, and everybody here also wants her, but all I try and do is I just just ignore her.
อันนี้เป็นพาสลีย์อบแห้งนะครับ เผื่อบางคนชอบเผื่อบางคนไม่ชอบ แล้วก็ตบท้ายนิดนึงแก้เลี่ยนด้วยพริกปาปริก้านะครับ เสร็จแล้วครับ พาสต้ากุ้งแม่น้ำครีมซอส
คุณผู้ชมคะตอนนี้แนนก็เข้ามาอยู่ในร้าน The Niche แล้วนะคะ แล้วก็กำลังรอค่ะที่จะได้รับประทานอาหารนะคะฝีมือของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปคุมเชฟอยู่ในห้องอาหารด้วยนะคะ เมนูแรกจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องดูมาแล้วด้วยค่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ว่าเสิร์ฟเองเลยเหรอคะ
ครับผม พาสต้ากุ้งแม่น้ำครีมซอสครับ
ขอบคุณนะคะ พาสต้ากุ้งแม่น้ำ
ครีมซอสครับ
ครีมซอสเดี๋ยวเชิญก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า คุณประเสริฐนะคะ วันนี้เป็นแขกรับเชิญของแนนค่ะ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของร้าน
ครับ
The Niche แห่งนี้แหละนะคะอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็ก่อนที่จะมานั่งพูดคุยเนี่ยก็ไปอยู่ในครัวมาด้วยนะคะไปคอยดูเชฟทำอาหาร
ครับ ครับ
เห็นว่ามีการช่วยลงมือด้วย
ก็อ๋อปกติผมก็ทำอยู่ในครัวฮะแต่วันนี้ปล่อยเขาเชฟโชว์ฝีมือบ้างนะฮะ
แนนชอบมากเลย
ไปลวกเส้นให้นิดนึงนะฮะ
บอกว่าอะไรนะตอนตอนกลางวันเนี่ยเป็นก่อสร้างใช่ไหม
ครับผม
พอตอนเย็นมาขายอาหารตามสั่งอะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าฟังแล้วเขาดูเหมือนแบบว่าเอ้ยชีวิตดูชีวิตดูลำบากเนาะแหมแต่ว่าร้านยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ที่บอกว่าทำก่อสร้างกลางวันเนี่ยจริงๆแล้วคือธุรกิจที่บ้าน
รันทดนะฮะ ครับ ครับ
ธุรกิจอะไรคะก่อสร้าง
เป็นเอ่อที่บ้านนำเข้าหินอ่อนจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นโรงงานหินอ่อน แล้วก็ผลิต ส่วนผมก็มีหน้าที่เป็น project manager ติดตั้งงานโครงการให้กับที่บ้าน
อ๋อคือทำงานที่บ้านด้วยส่วนหนึ่ง
ครับกลางวันครับ
พอตอนเย็นปุ๊บ
ก็มานั่งอยู่ที่นี่ฮะทำอาหารอยู่ที่นี่ ขายเบียร์อยู่ที่นี่ฮะ
โอ้โหเป็นเจ้าของร้านอาหารเองก็เคยมีร้านอาหารมาก่อนแล้วล่วงหน้าเนี่ยบอกว่าที่นี่เป็นสาขาที่สองแปลว่าสาขาแรกมีมาแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ เอ่อสาขาแรกอยู่ที่ The Nine ครับ ชื่อว่า Niche Cafe นะครับ แล้วก็ลูกค้ามันเยอะขึ้น
อ๋อ
อาหารมันเยอะขึ้น เบียร์เยอะขึ้น ผมก็เลยมาเปิดสาขาสองที่นี่
อืมทำไมถึงมาชื่นชอบอยากทำธุรกิจร้านอาหารซึ่งตอนนี้คือบอกว่าเมืองไทยเนี่ยบูมมากแล้วก็แบบคือขึ้นเป็นดอกเห็ดอะแล้วเราจะไปแข่งกับเขาไหวอะคะ
คือจริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นร้านที่ห้าแล้วนะฮะแล้วผมอยู่ในธุรกิจอาหารตั้งแต่อายุสิบหกก็คือทำตั้งแต่ล้างจานหั่นผักตอนอยู่เมืองนอกอะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ทำอาหารพนักงานได้ขึ้นหน้าเตาแล้วก็ตอนกลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ไปเรียนที่เลอกองดองเบอร์
อืม อืม อ่าฮะ
ไปเสริมเขี้ยวเล็บสักนิดนึงแต่ว่ามันมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบอะอาหารฝรั่งเศส ก็เลย <coughs> ปกติก็ทำอาหารให้ที่บ้านทาน
อืม
เป็นเชฟให้กับเพื่อนๆในวงเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วก็เอ่อร้านอาหารมันก็ไม่มีร้านอาหารที่มันมีเบียร์ดีๆ ส่วนร้านเบียร์มันก็ไม่มีอาหารที่ดีๆที่จะเสิร์ฟกับเบียร์
อืม อ่าฮะ
ด้วยความรำคาญผมก็เลยเปิดเองซะเลย
เป็นความลงตัวของทั้งอาหาร
แล้วก็เบียร์
เบียร์แต่เบียร์ที่นี่ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ครับ
เบียร์ที่นี่เป็นเบียร์ที่รวบรวมจากทั่วโลกเรียกว่ามีหลายชนิดมากแล้วก็ต้องบอกว่าคุณประเสริฐเองเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องเเบียร์เยอะมากเพราะว่าอยู่ชมรมคนรักเบียร์ด้วย
ถูกต้องครับ
ชมรมนี้เป็นยังไงคะ
เอ่อชมรมนี้ก็เป็นที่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  meeting อะนะฮะเป็นเป็นชมรมที่เราแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเบียร์
อืม
แลกเปลี่ยนเบียร์ rare item กันนะฮะแล้วเราก็มี
อืม
meeting เล็กๆน้อยๆครั้งล่าสุดเนี่ยเราก็มีไปโรงเบียร์
อ่าฮะ
ที่โรงเบียร์ไฮเนเก้นนะฮะโรงผลิตเบียร์ที่ไฮเนเก้นที่สุพรรณ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ล่าสุดในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีการสาธิตการต้มเบียร์ที่บ้าน
อ๋อ
ก็เป็นเป็นการสร้างขี้เหล้าสายพันธุ์ใหม่อะฮะให้แบบให้แบบขี้เหล้ามีความรู้นิดนึง
โหคุณประเสริฐนันถามหน่อยความยากง่ายอย่างเงี้ยในการแบบว่านำเข้าเบียร์ต่างๆมันยากมากไหมอะคะ
เอ่อยากที่สุดคือเรื่องของราคาครับเพราะว่าบ้านเรากำแพงภาษีมันสูงมากเราก็อยากจะเบียร์เนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นเครื่องดื่มซึ่ง
อือฮึ
เข้าถึงได้ทุกคนแต่ด้วยกำแพงภาษีในบ้านเราวันนี้มันทำให้ราคาเบียร์ค่อนข้างจะสูงอยู่
ค่ะ อือฮึ
แล้วต้นทุนมันสูงเราก็ต้องขายตามราคา
อือฮึ
นะฮะแต่ว่ามันก็มีทางออกอีกทางหนึ่งถ้าผมไม่มีหน้าร้านผมสามารถนำเบียร์ในราคาที่มันเหมาะสมถึงมือลูกค้าได้ด้วยการเปิดเป็นเป็น beer store ไปเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเดี๋ยวปลายปีนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นเลย
เขียนโปรเจกต์อยู่ครับแล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนหาพื้นที่อยู่เพราะว่าสต็อกเบียร์ในมือผมเนี่ย มีมากพอที่จะเปิดอีกสองร้านสบาย
นะคะเดี๋ยวจะมีการย้ายมุมคุณผู้ชมไปในโซนที่แบบว่าจะได้อธิบายเรื่องเบียร์ได้ชัดเจนขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะปิดเบรกเนี่ยให้มาแนะนำอาหารด้านหน้านี้ก่อนเป็น
ๆครับ ครับ ได้ครับ
recommended ของทางร้านด้วยอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ เอ่อเริ่มต้นจากพาสต้ากุ้งแม่น้ำครีมซอสที่เมื่อกี้ทำโชว์กันในครัวนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตัวนี้ผมแนะนำเป็นเส้นดำนะครับเอ่อเราใช้กุ้งแม่น้ำจากแม่น้ำสารวินนะฮะตัวเมียเท่านั้นตัวผู้ผมไม่ใช้ตัวผู้เอาไว้ย่างกิน
อืม ค่ะ มันต่างกันยังไงคะเนี่ย
ตัวมันจะโตกว่าฮะมันกุ้งหัวกุ้งแม่น้ำตัวเมียมันจะหัวโตกว่า
อ๋อ อ๋อ
คือเราจะใช้มันเป็นหลักอะครับเราต้องการความมันจากหัวมันกุ้งเนี่ยให้ไปผสมกับตัวครีมซอสและที่สำคัญที่เนี่ยเราใช้
ค่ะ
tomato paste แทนที่จะใช้ชูรส
อ่า อือฮึเพราะฉะนั้น
มันก็เลยออกมาในแบบที่ไม่มีใครเขาทำกันในโลกคือพาสต้ากุ้งแม่น้ำครีมซอสและใส่เนื้อมะเขือเทศ
อ่าฮะ
ซึ่งเนื้อมะเขือเทศมันเป็นกรด
ค่ะ
ส่วนตัวครีมเนี่ยมันเป็นโปรตีนกรดกับโปรตีนมันทำให้แยกออกจากกันแต่พอแยกออกจากกันปั๊บมันมีตัวมันกุ้งเข้าไปประสาน
อ่าฮะ
น้ำมันมันเป็นตัวประสานมันกุ้งกับกรดมันก็เลยออกมาเป็นเหนอะเหนอะเหนียวเหนียว
อือฮึ
ข้น
ถ้าไม่รู้ว่าแบบว่าทำธุรกิจด้านก่อสร้างหรือว่าทำเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคิดว่าเป็นเชฟมานั่งคุยกันนะเนี่ย
ๆครับ
คือเราศึกษาจะรู้จริงขนาดนั้นเลย
ก็เรียนที่เรากองดองเบอร์มามันก็มีความมันก็มีความรู้ที่ใส่มาบ้างมีพื้นฐานอยู่บ้างอะฮะแต่ว่าอาหารตรงนั้นเป็นอาหารฝรั่งเศสซึ่งไม่ใช่สไตล์ผม
เรามีพื้นฐานมาอยู่แล้วอือฮึ
ผมบอกเลยว่าตามตรงว่าผมอาหารสไตล์ขี้เหล้า
อันนี้คือออกแนวฟิวชั่นแล้วกันเรียกง่ายๆ
ออกออกแนวฟิวชั่นนะฮะผมเรียกว่า Asian Tomorrow
เอเชียทูมอโร่เป็น
ครับผมพรุ่งนี้ของของเอเชียเราอาหารมันจะมีอะไรก็คือเนี่ย ในไอเดียผมมันคือน่าจะเป็นประเภทนี้
อ่ะโอเคด้านนั้นก็น่าทานดูเหมาะกับผู้หญิง
นะครับ อันนี้เป็นเอ่อใช่ครับตัวนี้ผมทำมาเป็นกับแกล้มเบียร์สำหรับผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
เอ่อก็จะมี smoked salmon มีส้มแล้วก็มีสตรอเบอรี่
อือฮึ อือฮึ
ราดด้วยซอสเป็นน้ำจิ้มสามรสซีฟู้ดนะฮะเรียกว่ายำแซลมอนผลไม้
ค่ะ โอ
ทานกับเบียร์สตรอเบอรี่
้ อ่าฮะ
อร่อยมาก
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแนะนำเบียร์เพราะว่าคือเบียร์แต่ละชนิดเนี่ยก็กินกับกับแกล้มที่ไม่เหมือนกันด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้ามาที่นี่ก็จะได้คำแนะนำไปด้วยนะคะ
ถูกครับ
อ่ะด้านนู้นล่ะคะ
ครับ ตัวนั้นเป็นไก่ม้วนเอ่อยัดไส้เห็ดตามฤดูกาลนะฮะแต่ก่อนผมใช้เห็ดแชมปิญองผัดกับ
อ่าฮะ ค่ะ
ผัดกับเบคอนนะครับ แล้วก็เอาส่วนเนื้อไก่เนี่ยไปบด แล้วก็ไปผสมกับ
ค่ะ
เบคอนกับเห็ดที่ผัดแล้ว เอาอบเอาเนื้อสะโพกมาห่อ
อืม
ห่อเสร็จไปย่าง ย่างเสร็จไปอบ เอาเศษทุกอย่างเนี่ยเอามาทำเกวี่ราด
อ๋อฮะคิดเอง
คือไก่ม้วน ไก่ม้วนเนี่ยมันเป็นอาหารมันในยุโรปเนี่ยในอังกฤษก็มีในเบลเยียมก็มีในฝรั่งเศสก็มีแต่ไส้มันจะแตกต่างกันออกไป
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นไส้ซึ่งเป็นในแบบของผม
อันนี้คือคุณประเสริฐนะคะที่คิดขึ้นมาไส้นี้
นะครับ แต่ตอนนี้เห็ดแชมปิญองมันหาไม่ค่อยได้ก็ใช้เห็ดหอมแทน
โอเคตามฤดูกาลไป
ตามฤดูกาลไปนะครับ
ด้านนู้นโอ้โห
อันนี้ lamb shank
สุดๆอือฮึ
บอกเลยว่าที่มาของสีที่มันเข้มข้นเนี่ย ถ้าจิ้มไปเนี่ยเอาเข้าปากมันละลายเลยนะฮะ
ฮะ
มันมันเป็น slow cook แต่ slow cook ที่นี่ สิบสอง ชั่วโมง อันนี้ก็ค้นพบโดยบังเอิญ
อ่าฮะ
คือตอนเปิดร้าน Niche Cafe สาขาแรกเนี่ยผมลืมปิดแก๊ส
ค่ะ
ทำทำ lamb shank มันต้องทำเป็นหม้อสต๊อกสูงๆเราก็ทำทีเป็นเป็นโหลฮะสิบสองขา
เออ ค่ะ
สิบหกขา
อือฮะ
แล้วแก๊สมันก็เหลืออุ่นๆ ปุ๊บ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 ลืมปิด
ลืมปิด
ปิดไม่เป็น
อ่าฮะ
ปิดวาล์วไม่เป็น ร้านเพิ่งเปิด
ค่ะ
มันก็จากหม้อที่มันอยู่สูงๆขนาดนี้น้ำมันควรจะอยู่ประมาณสักสามส่วนสี่กลับกลายเป็นว่าน้ำเนี่ยมันหวดลงมาเหลือหายไปอีกส่วนหนึ่งก็
เออ ค่ะ หายไปเยอะเลย มันเข้าไปในเนื้อไง
มันก็เข้าไปในเนื้อฮะ แล้วมันก็เลยข้นเจ้มจน ผมก็เลยกลายเป็นที่มา slow cook lamb shank นะฮะ
โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะมีการลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติของแต่ละชนิดที่เราวางบนโต๊ะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยไปนั่งด้านหลังเป็นเหมือนเป็นบาร์เบียร์นะสำหรับว่าใครที่สนใจจะมาศึกษาเรื่องเบียร์จะใช้คำว่าศึกษาเรื่องเบียร์เลยนะคะเพราะว่าถ้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่ดื่มดื่มแล้วเมากลับบ้านไปนะมาถึงคุณได้เรื่องของความรู้ด้วยถ้าใครอยากจะได้ไปอะนะใครจะมาเฮฮาสังสรรค์ก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าอยากได้ความรู้แนะนำที่นี่คุณจะได้รู้เรื่องเบียร์อย่างดีถึงดีที่สุดทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาลองอาหารกันกันเนาะนี่เขาบอกว่าอะไรนะคะอาหารของคนดื่มอะคะ
นะครับ ครับ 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 เชิญครับ ใช่ครับ เป็นกับแกล้มอะฮะ จริงๆจริงๆเอ่อสาวๆก็จะชอบฮะ ทานกับพวก Weizen เบียร์หรือเบียร์ผลไม้จะเหมาะ
อืม
มีเหตุผล
อืมอร่อย
มีเหตุผลนะ
อันนี้อันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่านนะครับ
อยากลองนู้น
โอเคเชิญครับ เจ้มจน
อืม เข้มข้นมาก
เจ้มจน
ก็คุยกับคุณประเสริฐเรื่องของร้านอาหารตัว The Niche ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเบียร์ คือไม่อยากให้มองในมุมมองด้านลบอย่างเดียวนะคะ ว่าทางรายการมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเครื่องดื่มมึนเมาอะไรอย่างนี้ แต่อยากให้มองเป็นเรื่องของแนวความรู้มากกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องเบียร์เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คนทั่วโลกเขานิยมที่จะศึกษากัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็โดยทั่วไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเบียร์หลากหลายชนิดถ้านับเป็นทั่วโลกนี่สงสัยว่าจะ
ถูกต้องครับ น่าจะมีอยู่ประมาณเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นขวดนะฮะ
เนาะ แล้วเห็นว่าบางขวดเนี่ยเขามีอายุเป็นพันๆปีเลยด้วยซ้ำไป
เออเป็นโรง brew อะครับเป็นเป็นโรงเบียร์ซึ่งอายุเป็นพันปีอะฮะอย่าง Weihenstephaner อย่างเงี้ยครับก็เป็นโรงเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลก
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแต่ประวัติศาสตร์ไร่ hop ของเขาอย่างเงี้ยฮะก็จะย้อนกลับไปอีกสองอีกสามร้อยปี
อืม
นะฮะก็หมายความว่าเบียร์ของ Weihenstephaner เนี่ยสูตรเบียร์เนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีแล้ว
เรามาแบบเริ่มชื่นชอบเบียร์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เรามี connection ขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือเบื้องต้นเลยเนี่ยคือสมัยที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเราก็จะมีเบียร์ให้ทานเยอะกว่านี้เยอะกว่าในเมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ด้วยราคาที่พอๆกับน้ำเปล่า
ถูก
ถูกมาก สามสิบสี่สิบ บาทเนี่ยฮะมันก็เป็นเครื่องดื่มที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เบียร์เนี่ยพอกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยผมถูกจำกัดโดยเบียร์ตลาด
อืม อืม
มันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อนะฮะส่วน ale หรือว่า ไอ พี เอ ก็ดีหรือเบียร์สาย triple ก็ดีเนี่ย
อืม
ในบ้านเราไม่มีเลยในสมัยนั้นนะฮะผมก็ต้องไปตามกินตาม
อืม
Irish Pub พวก English Pub ซึ่งเขาจะนำเข้ามาเป็นพิเศษ
อืม
แล้วก็ก็อย่างที่บอกฮะด้วยความรำคาญร้านพวกนั้นก็ไม่มีกับแกล้มอย่างมากก็เป็นเป็นถั่วเป็น pretzel เป็นอะไรมาให้กินเล็กน้อยนะฮะอาหารก็เป็นฝรั่งจ๋าด้วยความที่เราก็ยังเป็นคนไทยอยู่เราก็อยากจะกินเบียร์กับกับแกล้ม
เล็กน้อย อืม
เราก็อยากจะกินเบียร์กับอาหารที่มันมันเป็นไทยนิดนึงนะฮะผมก็เลยอ่ะลองทำดูแล้วกันเพราะตัวเองก็เคยทำร้านอาหารทำร้านเหล้ามาแล้วสมัยเรียนมหาลัย
อืม
นะฮะแต่เอ่อก็ได้เริ่มรู้จักกับซัพพลายเออร์จากตามร้านเบียร์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีร้านที่เป็นร้าน
ค่ะ
inspiration ในเมืองนอกอะไรเงี้ยที่เราเห็นมา
อืม
เอ่องานงาน Oktoberfest ในเยอรมันก็ดี
อืม
หรือเอ่อในเบลเยียมซึ่งไปเดินสายกินกินเบียร์โบสถ์ก็ดี
อืม
ก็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  inspire เราอะฮะให้มาทำธุรกิจนี้ก็เลยเริ่มทำ
อืม
research เริ่มหาพื้นที่เริ่มที่จะทำ
เบียร์ตอนนี้ที่เราแบบว่าลองไปศึกษาเขาจริงๆเนี่ยเอาแค่เฉพาะในร้านคุณผู้ชมก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าชนิดในวันในวันนี้นะคะ
ครับในวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบชนิดครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสิบชนิดก็คือศึกษาแล้วก็ลงไปสมมติดื่มเสร็จกลับบ้านไปไม่ใช่ว่านอนสบายๆเฮ้ยตื่นเช้ามาลืมมันไปแล้วไม่ลืมกลับไปหา
ไม่ครับ
research เพิ่มอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ทานบางทีก็หาเดี๋ยวนั้นเลยพอเราทานแล้วอย่างช่วงนี้จะมีเบียร์คราฟต์เบียร์ที่มาจากญี่ปุ่น
อ่าฮะ
นะฮะเข้ามาก็พอเราได้ทานปั๊บเราได้ชิมปั๊บเพื่อนเป็นสจงเป็นสจวตเป็นนักบินถือมาฝากผมก็ search ข้อมูลเดี๋ยวนั้นเลยเออมันน่าสนใจมันน่าสนใจเสร็จปั๊บเออต้องเอาเข้ามาขายให้ได้
อือฮึ
อย่างบางตัวอย่างเบียร์สาเกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะฮะที่ตลาดเบียร์กำลังโตทั่วโลกคำว่าคราฟต์เบียร์เนี่ยกำลังมา ในอเมริกาเนี่ยตลอด ตลอดอายุประเทศของเขามา สองร้อย กว่าปี มี microbrew อยู่ประมาณ สองพัน โรง
อืม
แต่ปีนี้ปีเดียวกำลังจะสร้างเสร็จอีก หนึ่งพัน โรง
นิยมมาก
นิยมมากๆครับนิยมมากๆทำจากมือฮะเป็น
โดยเฉพาะคราฟต์เบียร์ที่บอกคือเป็นเบียร์แบบเหมือนแบบเป็น handmade อ่ะ
handmade อะครับเป็นสูตรบ้านใครบ้านมัน
อือหือ
เป็นสูตรเหมือนขนมจีนน้ำเงี้ยวอะฮะว่าบ้านใครก็บ้านมันไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ นะคะอยู่ๆตลาดเบียร์ในไทยก็บูมเนาะ
ก็บูมอะฮะมันเป็นเทรนด์
ประมาณสัก สามสี่ปีนี่
สามสี่ ปีนี้มันเป็นเทรนด์เพราะว่าหลายๆคนเอ่อไม่รู้จะทำร้านอาหารจะหากิมมิคอะไรร้านไวน์มันกำลังซบเซา
ค่ะ เออ
ก็หยิบเบียร์ขึ้นมาจับ
อือหือ
แต่ก็หลายๆร้านก็โตโดยโดยโดยไม่มีแนวทางเรื่องเบียร์ไม่มีความรู้เรื่องเบียร์ทีนี้เราก็จะนำเสนอ
แต่เราอยากจะ
เราก็พยายามจะนำเสนอ
ถ้าให้นิยามเรื่องของตัวร้าน
ข้อมูลเกี่ยวกับเบียร์
The Niche เนี่ยเราจะนิยามว่าอะไรดีอะคะ
ก็คำว่า niche มันบอกบ่งบอกอยู่แล้วฮะมันมาจากคำว่า niche marketing
อือหือ
มันมาจากคำว่า niche market มันก็คือสำหรับเฉพาะกลุ่มจริงๆ
อือหือ
สำหรับคนที่มีทางเลือกอะฮะคนที่มีทางเลือกร้านนี้เราก็เป็นร้านเบียร์สำหรับคนทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้า
อือ อือ
จริงๆ
นะคะก็ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเทปนี้แล้วก็เป็นใช้วิจารณญาณว่าที่แนนอยากจะนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยคืออยากให้รู้สึกว่าเราชอบอะไรแล้วเราศึกษามันจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นอาชีพได้
ครับ ครับ ถูกครับ
มันสร้างรายได้ได้แต่อย่างคุณประเสริฐเนี่ยก็พูดตรงว่าเป็นความชอบและการคือเรื่องของรายได้ใน
คลั่งไคล้ดีกว่าครับ
เครื่องใช้เลยเนาะ
คลั่งไคล้ครับ
ใช่ป่ะ
คลั่งไคล้ในเบียร์
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบอะไรเนี่ยอย่างแค่เรื่องเล็กน้อยรอบๆตัวถ้าเราศึกษามันจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะกลายเป็นอาชีพในอนาคตก็เป็นได้นะคะสุดท้ายนี่มีสองขวดนี้ที่วางอยู่จริงๆร้านนี้มีเยอะมากนะแต่สองคนนี้มันมันมีกิมมิคว่าเขาเอามาติดแบรนด์ตัวเอง
ฮะ ครับ ครับ
คุณประเสริฐติดแบรนด์ตัวเอง
ใช่ครับ อันนี้มาจาก San Jose Brewery ในเบลเยียม
อือหือ
นะครับ แล้วตัวข้างในเนี่ยจริงๆคือลูเบิร์กวิทกับแพ็กซ์ซึ่งลูเบิร์กวิทเนี่ยไมเคิลแจ็คสันซึ่งเขาเป็นนักชิมเบียร์ระดับโลกเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเป้านะครับ
อืมไม่ไม่ใช่นักร้องนะ อือฮะ
เขาบอกว่าเป็นเป็น Weizenbier ที่ดีที่สุดในเบลเยียม
แล้วเขาอนุญาตให้เรามาติดแบรนด์ด้วยเหรอคะ
ในตลาดของเขาแค่ในเบลเยียมเองนี่เขาก็ขายแทบไม่ทันแล้วครับ พอข้างนอกมาเขาก็เลยไม่สนใจ แล้วคุณ you จะเอาไปขาย you เอาไปเลย capacity ในการผลิตเขาเยอะมาก แล้ว generation ที่สามแล้วอายุไม่ต่างจากผมเท่าไหร่เลย
อือฮึ
ยังวัยรุ่นอยู่เลย
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยครับ
ติดแบรนด์ติดแบรนด์ไทยนะแต่ว่าคุณภาพแบบเบลเยียมนะ
เบียร์กู
เบียร์กูนะคะก็ลองดูใครสนใจก็มาคุณผู้ชมเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะหาไม่ยากก็เลยเอ่อแค่กลับรถนะถึงก่อน
ครับ ครับ
ซี ดี ซี เล็กน้อยนะคะก็ลองหาดูร้านเขาจะน่ารักน่ารักดูบรรยากาศแบบเหมือนต่างประเทศหน่อยๆด้วยนะเป็นสิ่งที่
ครับผม ครับ เป็นโรงเบียร์ในบรัสเซลส์ฮะในเบลเยียมชนบทในเบลเยียม
อะไรแบบนั้น นะคะก็ลองมาดูค่ะใครที่ชื่นชอบเบียร์หรือว่าใครที่อยากจะพาครอบครัวหรือคนรักมาเนี่ยก็มีเรื่องของอาหารด้วยถ้าไม่ดื่มเบียร์ก็ไม่เป็นไรนะอาหารที่นี่ก็อร่อยลองชิมเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณคุณประเสริฐมากแล้วก็จะขออนุญาตเพิ่มเติมคือวันที่มี
นะครับ ครับ ครับ
festival หรือว่ามีเรื่องของการต้มเบียร์อะไรแบบเนี่ยจะมีอีกหนึ่งรายการแปลกใหม่ใหญ่ดัง
ได้ครับยินดีครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมก็รอติดตามแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ก็สามารถติดตามเราได้หลายช่องทางนะคะหนึ่งช่องทางคือ ibizchannel dot com ค่ะ แล้วก็ที่ manager online dot co dot th ค่ะ หรือว่าจะมาคุยกับเราแบบสดๆนะคะได้ทาง Facebook Facebook slash one day with ซี อี โอ ที วี ค่ะ วันนี้เนี่ยแล้วก็คุณประเสริฐขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้ก็ไม่ธรรมดา แต่รสชาติธรรมดา แต่ที่มาไม่ธรรมดา เพราะว่าอย่างที่สังเกตเบียร์ทุกขวด จะเป็นสีขุ่น เซนต์แอนดรูว์เบลเฮเวน ขวดใส ขวดก็จะใส แสงเนี่ยมันจะมีผลกับยีสต์ซึ่งอยู่ในนี้ ตัวนี้เป็น ale ตัวเดียวที่กรอง เป็นน่าจะเป็น ale ตัวเดียวในโลกเลยมั้งที่กรอง เพราะโดยปกติ ale เขาจะไม่กรอง ale สีมันจะขุ่นๆมันจะมี body แต่เบลเฮเวน ale เนี่ยตัวนี้ Scottish ale เขามีวิธีในการทำของเขา แสงทำอะไรเขาไม่ได้